ถึงคนที่กำลังต้องการสร้างรายได้จาก TikTok นะคะ แต่ไม่ทราบว่าจะต้องไปศึกษาเรียนรู้จากแหล่งข้อมูลไหน วันนี้ค่ะอ้อมี สอง ช่องทางมาแนะนำให้คุณได้รู้จักกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่ทำนายหน้า TikTok หรือ TikTok Affiliate นะคะ ซึ่งคุณก็คือ TikTok Shop Creator เพราะฉะนั้นบัญชีที่คุณจะต้องไปกดติดตามนั่นก็คือชื่อบัญชีช่องว่า TikTok Shop Creator underscore th นะคะ ซึ่งเขาเป็นบัญชีทางการของ TikTok ประเทศไทยนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยมาทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สอนทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครสนใจแล้วก็อยากได้ข้อมูลหรืออยากหารายได้จากการทำนายหน้า TikTok คุณก็สามารถเข้าไปเรียนรู้จากช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ช่องทางที่สองนะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีสินค้าและอยากนำสินค้าของตัวเองออกมาขายใน TikTok นะคะ คุณก็จะคือจะอยู่ฝั่งทางของผู้ขายหรือ TikTok Seller นั่นเอง เพราะฉะนั้นบัญชีที่คุณควรไปติดตามนั่นก็คือบัญชีชื่อช่องว่า Sell with TikTok Shop underscore th ซึ่งเขาก็จะขึ้นรายละเอียดไว้หน้าโปรไฟล์เลยว่า TikTok Shop ประเทศไทยสำหรับผู้ขาย ดังนั้นถ้าคุณเป็นฝั่งไหนคุณก็สามารถเข้าไปติดตามได้เลยนะคะ เพราะจาก สอง ช่องทางที่อ้อได้แนะนำนี้นะคะ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของ TikTok ประเทศไทยโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นนะคะข้อมูลที่ได้รับเนี่ยเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้แน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณมีข้อสงสัยเรื่องกฎชุมชนนะคะ หรือคุณอยากรู้เรื่องกฎชุมชน TikTok คุณก็สามารถกดติดตามที่ช่องของอ้อได้เลยค่ะ